เป็นครั้งแรกครับ ที่มื้อนี้ เฮ็ดงานเฮ็ดเวียก กินข้าวเรียบร้อยแล้วก่อนค่ำ แล้วเวียกแต่เว้น กินข้าวแล้วแล้ว ทำธุระอิหยังเรียบร้อยแล้ว ตะเว็นยังบ่ตกดิน ยังเหลืออยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่า ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณหก หกโมงสิค่ำ ปกติเวลาส่ำนี้มันสิแดดเปรี้ยงๆยังบ่ออกแต่ห่มเลย แต่มื้อนี้มีแดดแต่มันลมเย็น สบายทุ่งนา เป็นมื้อแรกมื้อนี้ กล้าก็งาม งัวก็ผูกไว้แล้ว แต่ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว ถิ่มช่วงโดนแล้ว ฟังเสียงนกเสียงกาแล้วเขา หั่งแล้วยามแลง บรรยากาศบ้านทุ่ง ทุ่งนายามแลง หญ้าก็ขึ้นเขียว กล้าก็ขึ้นเขียว ที่เห็นแถวขาเราไม่หยังนะครับ กล้า กล้ามันบ่กล้ามันเบิดครับ กล้ามันขึ้น กล้ามันบ่ขึ้น นกกินเบิด นกกระจาบ นกกระจาบ นกเอี้ยง นี่ก็ต้นพะยูง มีต้นยูงอยู่สามต้น หักเคิงต้นหนึ่ง เหลือต้นหนึ่งต้นดี ต้นหนึ่งขาด ขาดเงา แต่ว่าปลงใหม่แล้ว ไปตลาดมื้อนี้ก็บ่มีปลาไหล ปูก็ยังหาเพิ่มบ่ได้ มื้อแลงมื้อละจังสิเอาแนวกินมา ให้ ปูก็อยู่ดีอยู่ ปลาไหลยังบ่มีลงไปตลาดบ่มีปลาไหล อึ่งอยู่ในท่อเราต้องใส่ฝาปิดไว้บ่ไหวอึ่ง ปีนขึ้นท่อสี่ตัว แมงดาก็ยังหาลงท่อบ่ได้ ฝนก็บ่ตกถิ่มช่วงโดนขนาด นี่แหละครับเงาต้นยุงที่มันขาดไปแล้วเพิ่งปลูกใหม่ บรรยากาศบ้านทุ่งเย็นๆ